อะคือก่อนหน้านี้บางทีเราเคยอ่านข่าวเนาะอาหารกลางวันเด็กๆอ่ะบางทีเป็นถาดหลุมใช่ไหม
วิญญาณไก่
ไข่มาฟองนึงน้ำพริกถุงเล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ใช่กับโรงเรียนนี้ค่ะโรงเรียนนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่าเต็มเต็มเต็มขนาดไหนดูเลยค่ะ
หิวข้าวหรือยัง ใครหิวข้าวดึงถาดให้ตรงกับตัวเอง ดึงถาดเข้ามาหาตัวเอง ดึงถาดให้ตรงหาตัวเอง
นี
ตื่น่เต้น
มื้ออาหารที่จริงใจ
อยากจะกิน มันน่ากินอ่ะ
คือเด็กอยากจะกินหรือเราอยากจะกินเอา
ค่ะ
เราก็ด้วยดูสิเราเห็นเราคุณผู้ชมดูแล้วยัง
อย่างนี้ก่อน ข้างบนเหมือนเป็นแบบทงคัตสึอ่ะ
เห็นไหม
ข้าวหน้าหมูทอดสไตล์ญี่ปุ่น
โอ
เออ้
นี่ซุปมิ
เนี่ยดูสิ
มีซุปมิโซะเพราะผมเห็นมันเหมือนเต้าหู้หั่น
โซะนะ
เห็นไหมโอ้
ลูกเต๋า
คือมันดูข่าวอย่างนี้มันก็ใจฟู
ที่ไหนอย่างไร
ไม่ใช่แค่ใจฟูอาหารก็ฟูฟูที่นี่ก็คือโรงเรียนบ้านนาหลวงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีคือมื้อเที่ยงเนี่ยครูโรงเรียนนี้เขาก็จัดเต็มก็
ค่ะ
ข้าวมันไก่
จะมีทั้ง น้องๆอนุบาลไปจนถึงประถมเนาะกลายเป็นแบบกระแสในโซเชียลค่ะทีมข่าว 7HD โดยน้องออมอิสริยาเนี่ยไปสอบถามคุณครูซึ่งเปรียบเสมือนนางฟ้าของเด็กๆเล่าอย่างนี้บอกว่าคือน้องๆบางคนอ่ะครอบครัวเขาก็ไม่ได้มีแบบฐานะเนาะอดมื้อกินมื้อบางทีเขาคาดหวังว่ามาโรงเรียนเนี่ยลูกก็จะได้อิ่มครูก็คัดสรรวัตถุดิบดีๆมาปรุงอาหารมีทั้งไทยญี่ปุ่นก็มีอย่างที่คุณบอก
อดมื้อกินมื้อ ฝรั่งก็มีเกาหลี
มีด้วย
มีด้วย
ให้เด็กๆได้อิ่มท้องบางมื้อคุณครูก็แบบควักเงินตัวเองนั่นแหละอยากจะให้เด็กๆได้มีความสุขในทุกมื้อแล้วถามว่าครูทำอย่างเงี้ยเอาจริงทำคอนเทนต์เปล่า ถูกต้องไหม
เขาบอกไม่ได้ตั้งใจทำคอนเทนต์นี่
เขาบอกไม่ใช่คืออย่างนี้คือบางส่วนเนี่ยคุณครูก็ออกเองแต่ว่าบางคนน่ะเขาแบบมีใจอยากจะช่วยเด็ก
ผู้ใหญ่ใจดีบางท่าน
บางทีเขาสนับสนุนมา500 พันหนึ่งคุณครูก็ถ่ายภาพส่งไปให้เขาดูว่านี่ไงทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ถึงเด็กๆนะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เขาเหมือนเป็นเปิดเพจ Facebook เลยนะเผื่อแบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอาจจะสนับสนุนเป็นเงินก็ได้หรืออาจจะสนับสนุนเป็นวัตถุดิบก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
งบ ของทางการก็ส่วนหนึ่งเนาะแต่เผื่อว่ามีใครที่เขาแบบว่ามีเหลือกินเหลือใช้อยากจะมาแบ่งปันเนี่ยดูน้ำจิ้ม
ค่ะ เนาะ
ข้าวมันไก่ใส่เลือดด้วย ก็เปิดเพจแล้วก็รับแล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยถ่ายภาพเพื่อที่จะไปตอบแทนทางผู้ใหญ่ใจดีว่าเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ทุกวัตถุดิบที่ท่านส่งมาให้เนี่ยมันแปลมาเป็นอาหารให้น้องๆได้อิ่มท้องกันนะ
คือทั้งอิ่มท้องด้วยแล้วก็อิ่มใจด้วยนะคะ
ฟังเสียงครูกันหน่อย
ถ้าเรารอแค่ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนน่ะ เด็กจะไม่ได้สามารถทานอย่างนี้ได้ตลอด แล้วก็กระแสของคุณครูมันไม่ได้ดีไปตลอดอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูเลยคิดว่าจะทำยังไงดี ก็มีเพจนี่แหละ คุณครูก็เปิดรายได้ทางเพจ ก็เอาเงินที่รายได้จากเพจ Facebook นี่แหละค่ะ กลับมาให้เด็ก
แล้วครูบอกว่ากลับกลายเป็นว่าเด็กอ่ะมีความสุขกับการมาโรงเรียนอยากมาโรงเรียนมากขึ้น
อืม
ตั้งใจเรียนมากขึ้นบางคนนะก่อนนั้นเนี้ยมาบอกโอ้ยไม่มีชีวิตชีวาเลยอิดโรยแต่พอมา
โดยจะ
น้ำจิ้มไม่เผ็ดลูก
คาบเช้าจะตั้งใจเรียนเป็นพิเศษเพราะมันอยากจะให้ถึงเวลาสำคัญหรือเปล่า
ใช่แบบ พักเที่ยงพอพักเที่ยงเนี่ยก็จะได้แบบว่า
อร่อยไหมลูก
ป
อร่อย
มีอาหารจัด
ู
ครับ
เต็มแบบนี้นะคะแล้วก็บางคนเนี่ยยังเอากลับไปฝาก
เอาคือบ่เอาอันเครื่องในลูก
คนที่บ้านได้อีกด้วย
ก็
ขอขอบคุณแล้วก็ชื่นชมคุณครูแล้วก็โรงเรียนด้วยเนาะ
จริงจริงจริงเพราะว่าพอเขาอิ่มอ่ะ เรียนดีขึ้นหรือเปล่าเขาจะหลับ
ระวังแก้วนะลูกนะ
ฮะ หนังท้องตึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะเขาได้สาร
แล้วไง
เขา
อาหารครบถ้วนมันจะไปพัฒนาสมองเขาอยู่ในวัยเรียน
นี่ต้องแบบนี้
นี่หลักการที่คุณนี่
ส่วนเราถ้ากินอิ่มขนาดนี้เป็นยังไง
หลับ
บ่ายคือไงหลับ
ถ้าดิฉันเป็นครูเอาให้หลับเลยลูกเอาเบาไปครูไปทำงานเอกสารไม่ใช่นะหยอกนะครูนะ
อันเนี้ยเอาประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ยหลับเนี่ย
เอาน่ารักมากนะเอาทำดีๆนี่คือทำมาเลยค่ะเราก็พร้อมจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนกันนะ
เออ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ